สวัสดีครับคนรักวัวควายครับวันนี้ผมก็อยู่คอกควายอรดาฮ้อยขวัญคือเก่าครับ เอาวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามนะครับควายงามควายใหญ่นะครับ สวัสดีครับฮ้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เลี้ยวไป
แล้วแล้ว
เร็วๆเนาะ
<laughs>
เอาแม่แรกนะครับ
เนี่ย
ควายงามควายใหญ่เอาว่ามื้อนี้
ครับผม
นะครับ เอา
มื้อนี้เอาเอาตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่ได้จีมื้อนี้
ครับมื้อนี้เอาแต่ตัวใหญ่ๆเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าอ่า เอฟ ซี เพิ่นถาม ว่าตัวนั้นบ่เปิดติตัวนี้บ่เปิดติสินะ
ครับครับผม
ครับมื้อนี้ก็เลยเอาตัวใหญ่มาให้เบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ตัวใหญ่รถมื้อนี้
ครับมื้อนี้มื้อนี้เอาใจผู้ผู้มักตัวใหญ่เด้อครับ
เอา
อ่ะ
โอเคเอา
เนี่ย
แม่แรกก่อนเนาะ
แม่แรกครับ
ขอรายละเอียดเพิ่นนะครับผม
แม่แรกนี่เป็นลูกของสร้างลุ่มภูครับ สร้างลุ่มภูปัจจุบันเป็นสร้างอุดร
ครับผม
ครับซื้อไม่เพิ่น
ครับ
สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับฟันแท้สองคู่
พันเทสองคู่
ครับสถานะตอนนี้ผสมกับนครหลวง
ผสมนครหลวงไว้
ครับ ผสมกับนครหลวงไว้
ครับผม
ครับผมยังยังบ่ผ่านรอบครับแต่ว่า ตรวจรังไข่ตรวจมดลูกคือว่ารังไข่สมบูรณ์กะคือว่าใส่สองหลอดเศร้าแรงเลย
ใส่สองหลอดเศร้าแรง
ครับผม
นะครับนี่พี่น้องครับ
โอกาสติดกะ ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับเพราะว่าเพิ่นสมบูรณ์
ครับผม ครับ
ครับผม
เอาเมียนี่นะครับ
เนี่ย แม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นควายสายป่านสุรินทร์เด้อครับ พ่อเป็นสร้างอุดร
อืมแม่ของตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ครับผมครับ
เป็นเป็นเอ่อ ลักษณะเด่นเพิ่นกะตัวนี้เพิ่นสิเป็นควายกระดูกใหญ่ ครับเป็นควายกระดูกใหญ่
อืมกระดูกใหญ่ นะครับเบิ่งนี่ครับพี่น้อง
กระดูกใหญ่ผิวพรรณดี
ครับ
หนังหนาครับ เนี่ย
เอา
เป็นแม่แยกลูกเด้อครับตัวนี้ เป็นควายเพิ่งแยกลูกครับ
ทายเหลี่ยมใดนะครับหาเหลี่ยมให้พี่น้องเบิ่งงามๆนะครับ
เนี่ย
มื้อนี้
เนี่ยอยู่นี่ลูกครับ
อาจจะแสงนะครับมืดๆจากน้อยนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
แสงมืดๆจากน้อยมื้อนี้มันครึ้มนะครับ
คืม เอามาเบิ้งใกล้ๆ
เอาพี่น้อง
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นเนี่ย เนี่ยครับ
เอาซาๆเนาะให้เบิ่งซาๆนะครับเบิ่งละเอียดละเอียดซาๆนะครับ
แม่น นี่ อัตลักษณ์ควายไทย ชัดเจนครับ
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำครับนี่เชื่อง เขายังเหียนเหียนอยู่เลยครับ
ครับ
เป็นควายอายุหน่อยที่อ่าถือว่าโครงสร้างหรือว่ากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยถือว่าใส่ได้อายุเพิ่นยังหน่อยอยู่
ครับผม
ฟันสองคู่
ครับ
ครับผมเนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำครับ ถุงเท้าเนี่ยเอิกบักพร้าวใหญ่ๆหนาๆเลยครับ
ครับผมนี่พี่น้องเบิ่งซาๆเด้อเนาะครับพี่น้องเบิ่งซาๆนะครับ
เนี่ย ครับ เนี่ยเล็บก็ใหญ่ครับเป็นควายที่เล็บใหญ่
อืม
เล็บใหญ่
เล็บใหญ่แล้วข่อยย่างไปไกลๆข่อยยังย่านอยู่
เนี่ยครับ เล็บใหญ่
โอ้ยใหญ่แต่ว่าสนุก
ครับผม
เนาะ นี่พี่น้องครับ
เนี่ย อ้อมมาทางพี่เพิ่นเบิ้งลำโตเนี่ยครับ
แสงมันมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งเอานะครับพี่น้อง
เบิ้งลำโตครับลำโตยาว ลำโตถือว่ายาวครับ
น้องมือซ่า
ครับผม
สิเบิ่งละเอียดละเอียดนะครับ
เนี่ย
มุมไก่มุมไก่
ลูกสาว ช้าง อุดร
ลูกสาวสร้างอุดรนะครับพี่น้องนี่
ครับผมเนี่ย เชื่องเชื่องกินเก่งๆเลย
อืม เอา
ครับผมมีเอกสารนี่ครับตัวนี้มีเอกสารการเกิดครับแล้วก็มีเอกสารการผสม
มีเอกสารให้ นะครับ ครับ
ให้เบิ้ง
เบิ่งเลยบ่
ครับ
น้องเบิ่งเลยบ่เอาเนาะเอกสารนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาซอยกัน
เบิ้งแบบชัดเจนชัดเจนนะครับคือเป็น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 เอกสารอ้างอิงของเพิ่นเนาะ
อ่าซอยกัน ครับ
เนี่ยครับ นี่นี่คือคือเอกสารการเกิดของเพิ่นเด้อ
ใบเกิดของเพิ่น
ครับผมเนี่ย
นี่ครับใบเกิดของเพิ่นนะครับนะครับ
มีหลอด เนี่ยครับ
อ่าใบเกิดของเพิ่นเด้อพี่น้องครับนี่เอา
ครับผม อันนี้คือเอกสารการผสมครับ
ใบ ครับ
นี่คือผสมอยู่นี่เลยครับเสื้อถือได้ครับ
อืม นี่ใบผสม
เนี่ยเจ้านครหลวง เนี่ยครับ
นี่ใบผสมเพิ่นเนาะ
ครับผมเนี่ย ชัดเจนครับ
ครับผม
โอ้
อ่าเบิ่งอีกก็ได้นะครับ
เนี่ย
มาบ้านนี้ ซอยเจ้าถือกัน
ไว้
อืม
นี่ครับแล้วก็ เบื้องท้ายเนาะเดี๋ยวท้ายครับให้เบื้องละเอียดละเอียดครับเพราะว่า
ครับเบิ่งเรียดเรียดซาซาเบิ่งเรียดรถ
ครับผม
นะครับมันบ่มีหลายบ่มีหลายตัวดอกนะครับ
เนี่ย
<laughs> มีหน่อยตัวเบิ่งรถมือนี่
เนี่ยครับ หางยาวเป็นควายที่หางยาวด้วยครับ หางยาวหางเล็กดี ผู้หางงามเนี่ย ครับผม
อืมครับผมนี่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 
เอา เดี๋ยวสิย่างให้เบิ้งครับรับประกันตำนี้ครับ เนี่ยครับ
เอานี่
รับประกันตำหนิ รับประกันหางดอก เนี่ยครับ เด้อเป็นควายแยกลูกเด้อครับบ่ต้องย่านว่า <laughs> เป็นมงเป็นมันครับคือรับประกันระบบสืบพันธุ์ให้เลยตัวนี้
อ่า บ่ต้องย่านนะครับ อืมมาไล่ผีดีกว่าผม
ครับผม เอา
ส่งสิแดดทางนี้มา นี่ ผู้ยาวๆหางยาวๆนะครับน้องครับนี่
ครับผม
ยาวๆใหญ่ๆนะครับนี่ครับ
อ่า สำหรับราคาเนาะเพิ่น
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นถามหลาย
ครับ
ครับราคาตัวนี้เปิดเปิดแบ่งครับ เปิดแบ่ง
ครับ
แบ่ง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 กันไปเลี้ยง
พี่แบงค์น้องเนาะครับผม
ครับถ้าถ้าว่ามันสูงไป ถ้าว่ามันสูงไปหรือว่ามัน เอ่อ จังไดล่ะต่อเส้นเงินหรือว่า จังไดกะต่อเบิ้งครับเปิดไว้อยู่ที่
อืม
สองแสนสองหมื่นบาท
สองแสนสองหมื่นบาท
ครับผม
สำหรับแม่นี่
ครับผม
ผสมให้แล้วเรียบร้อย
ครับบ่ต้อง
นะครับ
บ่ต้องด่ามาเรื่องราคาด้วยครับสามารถต่อได้ทุกตัว
อืม ต่อรองได้
ครับ
นะครับแม่นี่
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
นะครับนี่แม่แรกเนาะแม่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ซื้อเพิ่นเมื่อ
ซื้อเพิ่นซื้อแม่กำไรครับ
แม่กำไรนะครับนี่ครับ
ครับผม
แม่แรกแม่กำไรนะครับตัวต่อไปได้บ่
ครับผม ครับตัวต่อไปเลย
เอาไว้สเต็กฮะ
เนี่ยครับมาตัวนี้
ซื้อพุ่นจิ มันสิมืดบ่ว่า
ตัวนี้ครับ นี่
นี่เดือดเลย ยืนซื้อพี่ได้ป่ะห้อยคอ อ่าตัวต่อไป ยืนซื้อคนเดียวป่ะ
เนี่ยครับเบิ้งตัวนี้ก่อน เอามาเบิ้งตัวนี้บาดตัวนี้สี
นี่ตัวต่อไปเนาะ
ตัวนี้เพิ่นผู้เพิ่นมาเห็นนี่ครับเพิ่นเพิ่นอยากให้เปิดราคา
ครับ
เลยครับแต่เคยลงไปแล้วอะแต่ว่าบ่ได้เปิดราคา เพิ่นก็เลยอยาก เพิ่นคิดมักน้ำนะครับเพิ่นก็อยากให้เปิดราคาให้
ไปพุ่นเลย
ให้เบิ้งให้ฟังเนาะ ครับ เนี่ย
เนี่ยเนี่ยนี่
เอาแบบ นี่
เพิ่นเป็นแม่ลูก
ครับเป็นแม่ลูกครับ ลูกซ้ายเป็นลูกตัวผู้ตอนตอนตอน
เฮ้ยจังไง
ตอนที่ลงให้เบิ้งน่ะเพิ่นยังบ่คลอดครับเพิ่นท้องแก่
อืมตอนนั้นเป็นท้องแก่แล้ว
ครับถอยหลังลูกอือ นี่ครับตอนนี้เพิ่นคลอดลูกแล้ว
ตอนนี้มันคลอดแล้ว
ลูกอายุเดือนกว่าครับ
นี่ ลูกสายเพิ่น
แมน เอามาซื้อพี่เขา
ไปพุ่นละ
เนี่ย
จังแจ้งเอ้าจะพุ่นละ
ครับ เพิ่นเป็นควายสายอุทัย ครับ เป็นควายสายอุทัย ฟันสองคูคือกันครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ทั้งสองคู่คือกัน ร้อยห้าสิบสอง
ครับ
นะครับสูงร้อยห้าสิบสองนะครับ ปุ๊บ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 
นี่ล่ะ เนี่ยครับ ความอ้างความใหญ่นี่ก็ถือว่า ใส่ได้ครับเอา
อันนี้บ่ต้องพูดถึงเลย
เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นครับนี่
ใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆอ่างๆนะครับน้องครับ
นี่คือนี่คือควายลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกแรกฟันสองคู่ครับ
ครับ
สิเบิ้งเขาว่ามันยาวกะ มัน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 อ้างอิงไม่ได้ครับมันต้องเบิ้ง เบิ้ง
เป็นสายเขาเนาะ
เบิ้งฟัน
อืม
เบิ้งอายุเพิ่นครับ
ครับเพิ่นเป็นสายเขาเขาอยากยาวๆจังหน่อย
นี่ครับถามผู้เลี้ยงเลยเลยครับ คือตัวนี้เลี้ยงมาแต่น้อย
นะครับ นี่เลี้ยงมาแต่น้อยนะครับ
ครับผม เนี่ยหนาเขาเพิ่นเด้อ
เห็นกันมาแต่น้อยเลยนะครับในหน้าตาเขานะครับพี่น้องครับนี่
ครับ เป็นควายสายอุทัย
ครับ
ครับ
เพีย
นี่หนาเขาเพิ่น หนาเขาใหญ่ครับเล็บใหญ่ ลึก หนาลึกครับเออเข้า
ลึกใหญ่ๆหัวเผาลังผึ่งใหญ่ๆ
ครับ หลังผึ่งใหญ่ๆเลย
หาเหลี่ยมเดียววะ หาเหลี่ยมเดียวเนาะ
เดี๋ยวสิเบิ้งให้เบิ้งด้านข้างเนาะ ครับเบิ้งด้านข้างชัดๆว่าเพิ่นซ้ำใด เนี่ย เนี่ยครับเบิ้งด้านข้างเพิ่นความลึกเพิ่น ถอยหลังลูก หลังนิดนึงอืม
ใหญ่ๆอันเนี้ย
เนี่ยครับ
โอ้ยลูกกับคุ้มโดดนมดีๆ ใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลีใหญ่
นี่ครับเบิ้งเอาครับ
หนานะครับ
ครับเป็นตาเอาไปเป็นแม่บอกหรือว่าเป็นเอาเตาไปเลี้ยงว่าครับสำผู้ใดสำหรับผู้ใดมีแบบ ทุน ทุนถึงนะครับ
ครับ
ครับผมนี่ แม่รุ่ง แล้วซื้อรุ่งครับ
เราซื้อลุงเนาะ
แม่รุ่ง ครับนี่กับลูกซ้ายเพิ่นอายุเดือนกว่าครับเป็นลูกซ้ายของซูเปอร์บิ๊ก
โอ้ย นี่ลูกชายเพิ่นนะครับเด้อนะครับ
ครับ
ลูกชายนะครับซูเปอร์บิ๊ก
ครับผม
นะครับ ลูกชายเพิ่นเดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วครับนี่ <laughs> รับประกันรับประกันว่าว่าเป็นมันครับ
อืม นี่
<laughs> เนี่ย
แน่นอนครับ
ครับผม
ได้ลูกมาแล้วนะครับนี่เห็นลูกชัดเจนนะครับกินชัดเจนเลยนี่
ครับ ครับ พาเพื่อนอ้อมไปเบื้องหางนะครับ คือควายตัวนี้สิได้ทั้งหนาลึก แล้วก็ เป็นสิว่าจังไดกระดูกโครงสร้างใหญ่ครับ
อืมกระดูกใหญ่ๆนะครับ
ครับ หางยาว
หางยาวๆเลยพี่พี่น้องครับพี่
ครับหน้าเขาเปิดดี
นี่ ไทยนะครับ
ครับ
นี่หางเพิ่นเด้อน้องพี่ หางยาวนะครับเนาะเกือบลากดิน
ครับผม
นะครับ
รับประกันตามนี้ให้ครับ เนี่ย ใหญ่ๆ หนาๆเลยครับ
มุมนี้ยังไง
มุมนี้
มุมนี้เนาะ
เนี่ยครับ สวดทรงเพิ่น เนี่ย
ใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆกำใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆเนาะกระดูกใหญ่ๆ
ครับ สำหรับสำหรับอ่าผู้ใดสนใจครับ
ครับ
ครับโทรสอบถามราคาได้ ครับเปิดไว้ค่ะเปิดไว้อยู่ที่ หาขีดครึ่งครับ
ห้าขีดนะครับเปิดไว้ห้าขีด
หาขีดครึ่งครับ
ห้าขีดครึ่ง
ครับผม
นะครับต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับ ก็โทรมาสอบถามต่อรองราคากันได้
ครับ
คือเก่าครับ สำหรับสนใจเด้ออย่าสไปดราม่ากับ กับราคาครับเขาก็ว่ากันตามเนื้อผ้าครับ
เออต่อรองเอาเนาะ
แม่นครับ
นั่นดูน้ำตุ้มตับตามอยู่ดูนมกันเลย
แม่นครับ
ดูน้ำตุ้มตับอยู่
เนี่ยครับเบิ้งเอาครับมัน มันคือควาย <laughs> มันคือควายบ้านๆบ่หรือว่าจังไดครับ เขากับเบิ้งครับ
ดูจำเนาะ
อาจสิไปบางคนอาจสิมาดราม่าเรื่องราคาเนาะ
อืม
ครับคือราคาที่เปิดไปสามารถต่อได้ครับสอบถามได้
พี่ตาใหญ่ๆนะครับเขาเว้นชาวใหญ่ๆนี่
ครับผม
นี่เป็น
เนี่ย
แจ้งบ่
ครับ
เอาพี่น้องมากกระโทรมาสอบถามต่อรองเบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่
ครับผมเปิดไว้ที่ ห้าขีดครึ่งครับ
ห้าขีดครึ่งนะครับ ว่าแตะมักน้ำเนาะ
ครับผมมาแต่มักน้ำครับโทรต่อต่อได้เบิดครับ ขอให้มักครับ
มื่อนี้ก็สีแสงครึมๆจักหน้อยนะครับพี่น้องครับนี่ก็จะมืดๆจักหน่อยเด้อนะครับ คันมองใดว่าชัดเจนกับวิดีโอคอลกับเราได้ครับมาเบิ่งตัวจริงกันนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับ มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ อืม ใหญ่ๆนี่ละ หางผึ่งใหญ่ๆนะครับกระดูกใหญ่ๆนะครับ นี่เบิ่งอีกบ่ห้อยคอ
มีอีกตัวหนึ่งครับ
อืมจากน้ำสีตัวอีกตัวหนึง ก็อยู่ดีเหรอฮะ ลูกกินนมจิ อยู่นิ่งดีแท้
เนี่ยครับอีกตัวหนึ่ง
โอ้เสียง
เนี่ย <coughs> ตัวนี้เป็นสาวน้อยครับนี่ สาวน้อย ลูกสาวก้าวเจริญ เนี่ยครับ
นี่ แม่สาวน้อย
ครับอายุสิบสิบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
ครับ
ครับผม เกิด
กับความสูงที่
อ่าตอนนี้สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
สูงร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
ลูกสาวก้าวเจริญนะครับ
ครับผม
นี่แม่สาวน้อยนะครับ
ผิวพรรณ เหลือง
ผิวเหลือง
ครับหุ่นดี
ครับผม
เป็นควายที่หุ่นดีคิงดีตัวหนึ่งเลยครับ
อืมนี่ครับแม่สาวน้อยนะครับน้องครับนี่
เนี่ย ครับผม
ลำตรงลำโตเพิ่นนะครับ เอาบนข่อยบนบนตาตาก่อน
เนี่ยครับมาเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่น
อืม
เนี่ยครับหน้าตา หน้าตางาม
อืม
นี่ครับ
เสียงมันไปจักหน่อยนะครับเสียง
ลูกสาวก้าวเจริญ
นี่นะครับพี่น้องครับนี่มากัด
นี่ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นครบนะครับเด้ออัตลักษณ์นะครับอัตลักษณ์เพิ่นนะครับตาแต้ม
หน้าตาเพิ่น แม่นครับ เพิ่นที่ยืนเพิ่นที่ยืนหน้าอกกว้างดีครับขาทางดี
แก้มจ้ำ นี่
ครับเดี๋ยวให้เบื้องท้าย
อืม
ครับ เนี่ย
ตึ๊บ นะครับ
เนี่ยครับท้ายงามครับท้ายสวย
อืมนี่ครับ
ครับ
ตันจะลือกันเนาะเป็นเป็นพอดีเนาะ
อันจื้อดื้อกัน ท้ายม้วนเลย
ครับถ่ายมุนดีนะครับ
ครับ ถือว่าตัวดีครับตัวหนึ่ง
อืม นี่พี่น้องนำเสนอให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะมากับโทรมาสอบถามได้พี่น้องครับนี่ครับ
ครับ
เปิดเวลาปันไหนก็แม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสำหรับแม่นี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ ต่อบ่ได้ยาซื้อ
อืม
เนี่ยครับ
นี่พี่น้องครับมาก
การย่างการหยังเพิ่น เนี่ยครับ รับประกันตำหนิให้
รับประกันรับประกันตำหนิคือเก่านะครับพี่น้องครับ
คือเก่าเหมือนเดิม
รับประกันตำหนิให้นะครับ
<laughs> เนี่ยครับเบิ้งเพิ่นยืนครับเพิ่นยืนเชิดดี ครับเนี่ยทิ้งดี
อืมนี่ครับโอ้
หัวเบาครับ
เป็นตะหักนะครับเป็นตาไปเลี้ยงพี่น้องครับนี่ควายน้อยๆนะครับ
ครับผม
แม่สาวน้อยนะครับน้องเด้อนะครับ
ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
อืม สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้อง
ต่อไปได้ยาซื้อ
คือเก่า
คือเก่าครับ
นะครับพี่น้องครับ เอา
เอา
เต็มอิ่ม
เตรียมอิ่มครับมื้อนี้
เออเต็มอิ่มสำหรับนะครับพี่น้องครับ
ครับ สนใจตัวใดก็จะค่อยโทรมาสอบถามราคาเบื้องครับ
ครับ
เพราะว่าอ่าราคาที่เปิดไว้กะมันบ่แม่นทันทันได้แม่นราคาปิดครับ
อืมตอนนี้เป็นราคาขายเด้อนะครับเปิดไว้ซื้อนะครับ
ครับ สามารถต่อได้ทุกตัว ครับอย่าสดามาเด้อเว้ากันตามเนื้อผ้าครับ
<laughs> ต่อรองได้คือเก่านะครับพี่น้องครับ
ครับผม
กับจิมจิมมี่ฝากสมีเนาะ
เอา ครับผมกะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ ให้ผู้ไทยเนาะกับ
อืม
ผู้เจ้าของควายสิมีกำลังใจให้หาควายมาให้เบิ้งครับ
อืม จะได้หามาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
แม่นครับ ครับผม บ่ซื้อกะว่าแต่เบิ้งให้ก็ดีใจครับ
อืม มาจะเบิ่งให้นะครับ
ครับผม
แต่พี่นี่ฝากสำนี
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ